สวัสดีครับ กับผมนายยศพนธ์ รัตนนุกูล เลขที่ สิบห้า อยู่ชั้นม สี่ทับห้า กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนชะอวดครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือเล่มโปรดของผมก็คือ วาดเส้นพื้นฐาน โดยวัชรพงษ์หงสุวรรณครับ จัดพิมพ์โดยบริษัทวาดศิลป์จำกัด พิมพ์ครั้งที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หน้าครับ สาเหตุที่กับผมชอบหนังสือเล่มนี้ก็คือ ได้ฝึกได้รู้ถึงการวาดเส้นศิลปะงานนะครับ ของการวาดรูปนะครับ เกี่ยวกับการแรงเงา แล้วก็ การลงน้ำหนักลายเส้นนะครับ หากพี่ๆน้องๆหนูๆสนใจหนังสือเล่มนี้ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายหนังสือทั่วไป ราคา สามร้อย บาทนะครับ กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ